เอาอ่อมมาลองคอนำ อืม อันนี้หมู มันใส่หนังน้ำเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับจ่าชาติทุ่งลา channal ครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้ได้ส้มนะครับส้มเป็นส้มสุดยอดคือใบอ่อนนะครับของช่องอาจารย์ฮ่องปง channal นะครับกับของยายหลอนนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับสั่งเพิ่นมานะครับ ทั้งทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับสีแดงนะครับคือเนื้อสีเหลืองคือหมูนะครับพี่น้องมากินกับบักพริกดิบนะครับแกล้มกับบักพริกดิบนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งนะครับตัวนี้เป็นเนื้อนะครับพี่น้องเด้อ นะครับเป็นส้มเนื้อนะครับส้มวัวส้มงัวนะครับพี่น้องส้มงัวบ้านเฮาล่ะ ผมมักคั่นใส่ใบตองนะครับ คั่นใส่ใบตองนี่มันสิมีความความฉ่ำนะครับมันสินี่น้ำเขาเจ้าสิซึมออกแล้วมันสิมีความแข็งความแกนนะครับพี่น้องเนี่ย ผู้ใดสนใจนะครับทักเพจนะครับเอ่อฮ่องปง channal เพิ่นไปเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นมีบริการส่งนะครับนี่นี่ตัวนี้เป็นส้มเนื้อครับพี่น้องเนี่ย ส้มเนื้อแซ่บๆเลยนี่นี่เบิ่งผมสิแกะหมูให้พี่น้องเบิ่งนะครับบัดนี้ ส้มมีทั้งส้มเนื้อทั้งส้มหมูนะครับผู้ใดบ่กินเนื้อก็สั่งหมูผู้ใดบ่กินหมูก็สั่งเนื้อนะครับพี่น้อง เอานี่แหละครับเมนูแซ่บๆบ้านเฮานะครับมื้อนี้ กินเมนู ของแซ่บนะครับนี่พี่น้องเอ้ยนี่อันนี้เป็นหมูนะครับมากับอ่อมม่ามนะครับอ่อมม่ามยายหงวนนะครับหนาไข่นะครับพี่น้องมา ซิมซิมอ่อมม่ามก่อนบ่ได้กินอ่อมม่ามเพิ่นโดนหรอ อ่อมเหรอครับพี่น้อง อืม คือเก่า แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม อืมซิมส้มเนื้อก่อน บักพริกดิบไปพี่น้องเอ้ยเนี่ย มันว่าจะไม่หักเด้อพริกดิบเด้อ อืม มีแต่เนื้อเลย อืม ครับ ครับ เอามาลองคอนำ อืม อันนี้หมู มันใส่หนังน้ำเลย อืม เอาไปปิ้งก็แซ่บ ผู้ใดกินกัน ทักสั่งเพจไปเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม พริกหน่อย อันนี้พริกขี้หนูรับแรง มาเป็นปุ่มเหรอ โอ้คัก อ้อมมามก็แซ่บ ใส่กับพริกดิบ อืม ถม คักเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้ฮอดวันที่เจ็ดแล้วมันเลย กระแสหนังอันผู้พันสะอื่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนไปเลย ซื้อไปเบิ่ง เป็นหนังแนวอีสานบ่ว่า เป็นตะม่วนเนาะ ผู้พันสะอื้นเนี่ย น่าเป็นของของดีเมืองสกลเนาะ ซื้อหนังเพิ่นผู้พันเนาะ น้ำพริก อืม ต้มแซ่บ ครับ ใส่กับหอมแดง คุยกับออมหม่ำยายหวน จังเม็ดนี่พี่น้องนับเอาเด้อ กินพริกเผ็ดๆเว้ยนะเผ็ดสมซื่อเพิ่นบ่พริกขี้หนูได้เนี่ย มา หนึ่งสองสามไป อืม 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 เอาใส่จาน เผ็ดจี๊ดจ๊าด อืม รู้เรื่อง เผ็ดอยู่เลย <laughs> มึง เนื้อ เนื้อล้วนเลย แซ่บอี เพิ่นน่าจะคั่นแล้วเพิ่นส่งเลยพี่น้อง ครับ ดู แซ่บ มีแต่แนวแซ่บ อ่อมก็แซ่บ อืม อ่อมหม่ำเลย อืม <coughs> กัดลิ้นให้ฟัง อืม นี่ทั้งลมทั้งฮ้อน สุดยอดคือใบอ่อน สมแล้วหอยใหญ่แห้ง <coughs> นะครับ เอานะครับเนาะครับผู้ใดมักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามนะครับ ผู้ใดอยากกินส้มแบบนี้นะครับนี่สั่งเพจอาจารย์ของวง channal นะครับพี่น้องเนาะ ครับยายหลอนนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจส้มอยากกินส้มแบบนี้นะครับกับเขาก็ได้กับแจมก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเอาไปจวดใส่กันเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะครับมาพบกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเมนูหยังนะครับ เอ่อ ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้กำลังใจจ่าชาติมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้สวัสดีครับ